ณโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่เงียบสงบล้อมรอบไปด้วยต้นไม้ใหญ่ที่ร่มรื่น อัญชัน นักเรียนหญิงชั้นมัธยมศึกษาปี 5 ผู้ที่ชอบเก็บตัวและหลงใหลในการวาดรูปส่วน ธันวา นักเรียนชายชั้นเดียวกันที่เป็นนักกีฬาบาสเกตบอลชื่อดังของโรงเรียนเรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อทั้งสองพบกันในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ที่ห้องสมุดของโรงเรียนในช่วงเย็นอัญชันกำลังนั่งวาดรูปด้วยสมุดเล่มเล็กธันวาเดินเข้ามาหาหนังสือที่มุมใกล้ๆแต่ทำหนังสือเล่มหนึ่งตกใส่โต๊ะของเธอ อัญชันเงยหน้าขึ้นอย่างตกใจ ขอโทษทีเผลอไปหน่อย ธันวาเอ่ยพร้อมรอยยิ้ม ไม่เป็นไรค่ะ เธอตอบเสียงเบาก่อนจะก้มหน้าต่อ ธันวาสังเกตเห็นภาพที่เธอกำลังวาดมันคือสนามบาสของโรงเรียน นี่วาดสนามบาสหรอ เขาถาม อัญชันพยักหน้าไม่ได้คิดว่าเขาจะสนใจ วันรุ่งขึ้นอัญชันถูกครูมอบหมายให้วาดแผนที่สำหรับกิจกรรมกีฬาธันวาเดินผ่านมาและเห็นเธออีกครั้ง ถนัดวาดรูปขนาดนี้ทำไมไม่เข้าชมรมศิลปะ เขาเริ่มบทสนทนา เราชอบวาดเล่นมากกว่า อัญชันตอบเบาๆ งั้นให้เราช่วยอะไรไหม เราไม่ได้เก่งศิลปะหรอก แต่พอช่วยงานอย่างอื่นได้ อัญชันรู้สึกแปลกใจที่เขาเสนอตัวช่วย ในวันซ้อมกีฬาใหญ่อัญชันถูกขอให้ช่วยจัด prop สำหรับกิจกรรมบาสธันวาจึงมีโอกาสพูดคุยกับเธอมากขึ้น ดูเหมือนเธอจะมองเราเล่นบาสบ่อยนะ เราแค่วาดรูปไม่ได้มองคุณ เธอตอบเสียงเบาพร้อมแก้คำผิดให้ตัวเอง ธันวาหัวเราะ งั้นถ้าวาดรูปเราต้องเก็บค่าจ้างหรือเปล่า อัญชันหน้าแดงขึ้นเล็กน้อย หลายสัปดาห์ผ่านไปทั้งสองเริ่มสนิทสนมกันมากขึ้นอัญชันเริ่มรู้ตัวว่าเธอไม่ได้แค่วาดรูปธรรมดาแต่กลับมองหาเขาในทุกๆที่ส่วนธันวาก็รู้สึกว่าเธอแตกต่างจากคนอื่นที่เขาเคยเจอ วันหนึ่งธันวาตัดสินใจบอกความรู้สึกของเขา เราว่าชอบเธอแล้วล่ะ อัญชันนิ่งไปก่อนจะยิ้มเล็กๆ เราก็รู้สึกเหมือนกัน ในวันแข่งขันกีฬาสีอัญชันวาดภาพของธันวาในขณะที่เขากำลังแข่งขันและเมื่อการแข่งขันจบลงเธอก็มอบภาพนั้นให้เขาเป็นของขวัญ นี่สำหรับเธอ อัญชันกล่าว ธันวารับภาพไปและยิ้ม งั้นเราขอแลกกันเป็นความทรงจำดีๆตลอดไปได้ไหม ทั้งสองมองหน้ากันก่อนที่เสียงเชียร์รอบสนามจะดังขึ้นอีกครั้งเรื่องราวของพวกเขาเพิ่งเริ่มต้นแต่เต็มไปด้วยความหวังและความสุข